สวัสดีครับผม สวัสดี พี่นานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เรามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ รับวันนี้พามาถ้อยขี้เลนนะครับผม ถ้อยขี้เลนขึ้นจากไอ้ สายคลองนะครับ มาลงหน้างานตัวใหม่นะครับผมแต่ก็ บ่ทันได้มีโอกาสได้ถ่ายนะครับให้เบิ่งนะครับผม นี่ก็เป็น มื้อดีนะครับโอกาสดีนะครับผมก็เลย ได้ลงคลิปนะครับ แล้วมื้อนี้นะครับก็เฮ็ดงานนะครับกันอยู่แมคโครนะครับหกคันนะครับผม ก็ ซานี่นะครับสองหนึ่งห้านะครับผมสี่คันนะครับผม โกเบโก้นะครับรุ่นสิบ สองร้อยนะครับผม อยู่ฝั่งนั้นนะครับฝั่งตรงข้ามกันนี่แหละครับอีกสองคันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ซอยกันซอยขี้เลนขึ้นนะครับผม เล่นต้มนะครับผม เล่นขี้เลนมา เป็นอาทิตย์แล้วครับ งานก็เพิ่งลงได้วัง ยังบ่ถึงเดือนนะครับผมประมาณ ยี่สิบมื้อนะครับน่าจะถึงยี่สิบ ยี่สิบมื้อนะครับ ขุดมานะครับก็ได้ประมาณจักห้าร้อยเมตรแล้วล่ะครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายลงนะครับ ก็เข้าสู่ฤดูกาลนะครับผม งานขุดลอกออกนะครับช่วง ซึ่งเขาหน้าปลาแล้วนะครับก็ได้ลงงานนะครับ เพราะน้ำมันก็ลดลงนะครับ อันนี้ มาตอนแรกนะครับอยู่ในกลาง ห้วยกลางหนองนี่นะครับก็มีน้ำนะครับ น้ำเต็มเบิดนะครับ ก็โชคดีนะครับที่มันมีหม้องเจาะออกนะครับ ก็ได้ขุดคันนะครับเบ่ง เจาะระบายลงลำน้ำซี่เลยนะครับผมก็เลยแห้งนะครับแต่ก็แห้งบ่เบิดนะครับแห้งเป็นบางส่วนตรงไหนที่มัน เป็นโคกเป็นโน่นนะครับมันก็เห็นนะครับแต่ว่าช่วงไหนมันเลิกมันก็ยังขังอยู่คือเก่านะครับแต่ก็ คิดว่าน่าจะได้สูบนะครับ ตั้งเครื่องสูบนะครับก็สิขุดไปเรื่อยๆนะครับก็สิไปกั้นเอา กั้นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไปนะครับเป็นท่อนไปนะครับ ก็สิไล่ท่อนน้ำลงมานะครับ ท่อนที่ขุดแล้วนะครับ มันสิค่อยกั้นเฮ็ดเอานะครับเทื่อละล็อกเทื่อละหน่อยเทื่อละร้อยเมตรนะครับสองร้อยเมตรนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ดินบ่ดีดอกครับผมนี่เป็นทรายนะครับทรายน้ำออกนะครับผม ขุดขึ้นมาเละเลยนะครับ ตอนแรกก็ถอยสามนะครับพุ่นคันหนึ่งจอดนะครับผมซึ่ง รถเออส่งเชื้อเพลิงเข้านะครับได้ ห้างนะครับผมกลางทางตายกลางทางมาบ่ฮอดครับผม ก็เลยได้ให้ป๋าเพิ่นไปลากเอานะครับ ออกไปลากเอาอยู่พุ่นละอยู่ในโตอำเภอนะครับก็อยู่ประมาณจักยี่สิบกิโลนี่แหละครับ รถส่งเชื้อเพลิงเข้านะครับรถส่งน้ำมันนะครับมาบ่ฮอดนะครับ เพิ่นก็เลยได้จอดนะครับ ใส่ฝั่งละสามคันนะครับรถแมคโครฝั่งนี้สามฝั่งพุ่นสามนะครับ ตักขี้ตมนี่ตักเบิดบ่เป็นจักเทื่อพี่น้องครับ แฮ่งตักแฮ่งแหลวไปหน้า หลายๆคนก็อาจสิเริ่มลงงานนะครับผมเริ่มลงเฮ็ดงานได้นะครับผม สำหรับทีมงานรถดำน้อยนะครับ ทีมงานรถใหญ่ก็เริ่มงานออกนะครับผม ช่วงนี้นะครับ เข้าแล้วนี่คือลงได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเขาเกี่ยวข้าวบ่แล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ ติดนาเขา ส่วนอ้ายชายเรา ลุยขี้ตมทางล่างนะครับ <laughs> ก็บ่โลมดอกครับผมแต่ว่ามัน ขี้เลนมันหลายนะครับมันค้ำท้องมันบืนบ่ไปนะครับผม ตมหลายคักนะครับ นี่เป็นทรายเลยนะครับนี่ตักขึ้นมานี่เป็นน้ำไหลเลยนะครับผมแต่ว่าก็คันเดี๋ยวขึ้นไปแล้วก็ไปพึ่งไว้อยู่ใน ไร่นาเขาเจ้านะครับก็ มื้อเดียวนะครับแห้ง น้ำมันคายน้ำออกก็เด็ดน้ำไปเลยนะครับ โอ้ยบ่มีรถรับทั้งเทิงบาดนี้ ไหลขึ้นแล้วครับ ไหลลงมาคืนแล้วนี่เป็นทรายนะครับนี่ทราย ทรายเละเลยนะครับ หนาทึ่งมันประมาณจัก เมตรนะครับเมตรกว่าๆนี่เป็นดินดีอยู่นะครับแต่ว่าเลยนั่นไปเป็นสั้นทรายนะครับน้ำออก เลยเฮ็ดยากเลยพี่น้อง มาเห็นที่แรกเอารถลงยางเบิ่งนะครับมันแข็งนะครับ คิดว่าโอ้ดินดี ขุดขึ้นนี่ตั้งก้อนเป็นลูกบุ้งกีนะครับมันบ่แม่นคือความคิด เจาะลงแล้วนะครับบ่เบิดจักเทื่อบาด ทรายข้างล่างนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับทางบ้านนอกเฮานะครับเกิดสิประมาณนี้นะครับผม ต่อเฟืองเหลือแต่ต่อเฟืองนะครับผมรถเกี่ยวเขาเกี่ยวแล้ว ก็แดดมีแต่แดดแล้วครับบัดนี้ อากาศก็บ่หนาวดอก นอนทุ่งนอนท่านะครับผม นอนอยู่หน้างานนะครับนอน ตั้งแคมป์นอนอยู่ในทุ่งนานะครับผม เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งนะครับ แคมป์เฮานะครับอยู่เทิงพุ่นล่ะ กินกันนะครับ ลมไหลแล้วอ้าย สิได้ย่างขึ้นไปสวดขึ้นเองเลยนี่ บ่ไหวนะครับไหลนะครับผม ย่างขึ้นมาเทิงๆนะครับมาตักออก นะครับฝากไว้ นำให้หน้านะครับ เขาเกี่ยวเขาออกแล้วนะครับ ไอ้ตัวเหลืองๆนั่นก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวนะครับเพิ่นท่ารถเกี่ยวอยู่นะครับผม เป็นล็อกนะครับล็อกต้นม่วงนะครับข้างหน้า แนมไปเห็นเขาเหลืองๆนะครับนี่อยู่ปลายบุงกีนะครับ ขอบทิ่มเบิดแล้ว เพิ่นบ่มาเกี่ยวจักเทื่อว่าท่ารถนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาสิบโมงนะครับห้าสิบสองนาทีนะครับ เป็นเที่ยงแล้วนะครับ บรรยากาศทุ่งนา แต่ว่าก็ อากาศก็เป็นลมๆอยู่นะครับผม ลมก็ แห้งอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่หนาวบ่ถึงว่ากับว่าหนาวนะครับผมแต่ว่ามีลมแห้งนะครับยามคืน ยามกลางเว็นนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ สิเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับผม เปลี่ยนฤดูนะครับ ตอเฟืองก็เริ่มแห้งนะครับ หาเลาะใส่บ่วงหนูนะครับยามมื้อแลง แต่ว่าแตนล่ามนะครับหลายๆพี่น้องครับ อยู่นี่นำต้นไม้นะครับต้นยูคาต้นม่วง เขาใกล้บ่ได้นะครับเป็นแผงเลย หลายคักเป็นแตนล่ามนะครับ แตนหลาย อยู่ข้างล่างนะครับสองคันนี่ก็ บาวแซกนะครับคันพูนบาวแซกนะครับพุ่นบาวแซกกำลังเปิดนะครับเพราะว่ามันมานี่มันแงกไปหุ่นนะครับ คันนี้ก็บาวต้นนะครับในอยู่ข้างล่าง ไปเรื่อยๆนะครับผม มื้อแลง พี่ต้นว่า พี่ต้นว่าช่ วนไปใส่ไอ้ ใส่เรดาร์นะครับ ใส่ด่าง เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ไอ้ ในแนวใส่นกนะครับ ว่าสิไปห้างหนูก็เว้ามานี่สามมื้อแล้วพี่น้องบ่ทันได้ใส่อยู่ มื้อใดก็เลิกงานนะครับ มันค่ำนะครับ ก็เลยบ่ได้ไปใส่นะครับ นี่แหละว่าสิหาเลาะใส่ตามนี่แหละครับ ป่าข้าวนี่ ข้างคันนานะครับผม นำคันข้างคันแท่นะครับ พอได้ขัวได้อ่อมนะครับ ยามนี้ ยามหาเลาะใส่บ่วงแล้วครับผม ใส่นำข้างคันแท่นะครับ ใส่หนูนะครับ หาเลาะหยอดข้าวแหน่นะครับ บ่มีเวลานะครับผม สิเว้ามานี่บ่มีเวลานะครับ เลิกงานยามแลงมาก็เมื่อยนะครับผม ก็เลย บ่ได้ หาเลาะใส่นะครับ คันใส่ก็พอได้กินอยู่นะครับ ผม ผมย่างเบิ่งเห็น ขุยหนูอยู่นะครับ ไปครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับผม เดี๋ยวสิพยายามลงคลิปให้สม่ำเสมอนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม